สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันที่ 11 เมษายน 2568 ครับ เช้าวันนี้พ่อคำเพชรก็ลงมาโขงลองมองไล่มองคือเก่าพี่น้อง รอคิวเข้าคิวคือเก่า ได้คิวหนึ่งละ ได้ลองหนึ่งละ แต่ว่าบ่ทันหมาน พ่อใหญ่แหล่ได้คิวที่เท่าใดก็พ่อใหญ่แหล่คือหมาน คิวที่ 5 ที่ 6 เนาะ ไปพี่น้อง พ่อใหญ่แหล่แล้วเขามาหมานคือเก่า เต็มสตรีมคือเก่า เต็มเรือคือเก่า ผู้อื่นบ่หมานได้ พ่อใหญ่แหล่ได้หมานพี่น้องหมู่ติ โอ้ เบิ่ง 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 พ่อใหญ่แหล่นี่ ใส่ ทั้งพี้ก็มีแต่ปลา พี้กองอยู่พี้ พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่แหล่ พุ้น ใส่หั่น ยิ้มในหั่น ตื่นมาคำจะเห็นปลาหั่น โอ้ย พี่น้องพุ้นนะ หมานคัก
มานเบิด มานเบิด
ได้แต่เช้านี้มีเปอร์เซ็นต์ได้ขาย ได้ยาม
ได้ขายแล้วนะ โอ้ย ได้อยู่ดอก 7-8 โล เพิ่นลองเดียวนี่ พี่น้องเอ้ย ว่าไงแหละ คันบ่ว่ากายเด้อ
กายเด้อ แต่ว่านี่ 6 โลเขายังบ่ได้ถือนี่เด้อ
เนาะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย หมานคักพ่อใหญ่แหล่ เอาลองแหลกเลยก่อนหมู่ เต็มที่เลย
พยาบาลเพิ่นสิเอาหนักแต่ลงแหลกเนาะ
เอ้ย สวยเอ้ย บ่าวสวยคิวที่ 3 ได้ 0 บ่าวแสงคิวที่เท่าใดก็เว้ย ได้ 4
ได้ตัวเดียวพี่น้อง
ได้ตัวเดียวพี่น้อง เออ
แซมก็ผู้ใหญ่ตัวผู้ใดก่อนกันก็ไป
เออ ที่พี่น้อง มาคิว 5 คิว 5 ได้หลายกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย เช้าวันนี้เนาะ คิว 6 พ่อใหญ่แหล่
มาสวยคิว 7 แห่งสเต็กแหละ
เอ้ย บ่แล้วมัน
คือเก่าอีก มาสวยดาบบนคือเก่า
ขึ้นมาใส่พุทธเพิ่นคือเก่า เป็นเด้พี่น้องเอ้ย เวลานี่ก็ประมาณ 7 โมงเนาะ ประมาณ 1 โมงเช้านี่แหละพี่น้อง โอ้ย เพิ่นแหละได้ปลาหลายคักเลยพี่น้องเอ้ย ลองนี่เนาะ นี่แต่ปลาเปลี่ยนงามๆเลยพี่น้อง
คิวหมู่ทีมให้
เออ หมานคักพี่น้องเอ้ย
คิวหมู่ทีมขี่ให้บ่เศร้ากระทนบ่ยังแล้วบ่
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย ใครสนใจมาซื้อเอาเด้อ มื้อนี้วันที่ 11 เมษา ปลาโขงกะมีพอได้คือเก่า
สงกรานต์
มีพี่น้องมา มี มาซื้อ มาซื้อ โลละ 100 โลละ 100 อยู่ท่าโขงพี่น้อง
พี่น้องมาซื้อ มาแต่สง
ถ้าแม่ลูกอ่อนหรือว่าอันผู้มีลูกมีเต้ามานำ มีแบกขึ้นส่งอีก ท่านผู้ใดมาซื้อหลายพี่น้อง
คิดค่าแบกบ่แพง
บ่แพง กระสอบละ 50 บาท ขึ้นฮอดท่าพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 ฮะ
ซุมบ่มีผัวหั่นแบกขาให้พร้อม
เออ ผู้แสบผู้สาวมาซื้อนี่
ในห้างนั่ง
เออ แบกขาขึ้นส่งให้ก็ได้ พ่อใหญ่พะโลงว่า พุ้น เสื้อแดงๆ ก็นั่งสิปิ้งกาแฟ พี่น้องเอ้ย เพิ่นหั่น ถ้าผู้แสบผู้สาวหั่นขายปลาให้
แถมพร้อม
แถมพร้อม หิ้วขึ้นไปส่งอยู่รถอีก พี่น้อง ธรรมดาเด้อ ใครสนใจมาเด้อครับเด้อ เช้านี้ เทศกาลสงกรานต์ก็เริ่มวันที่ 11 นี่ตั๊วเนาะ ปีนี้เนาะ ม่วนๆ เนาะ
ขี่เลาะ เอาดอนนั่นดอนนี่
เออ อยากเที่ยวพ่อใหญ่สุริยาก็พาเลาะ เที่ยวเขาดอนนั่นดอนนี่ พาชมบรรยากาศพู้น เพิ่นสิพาไปดอก เพิ่นเสียสละ เพิ่นสิบ่ไหลมองมื้อนี้หั่น
พาลุงเฮาพาเที่ยว
ซุมื้อนี้บ่กดบ่ได้ห้ำยา คันห้ำยาคือตะกี้นี่ห่วย
<laughs>
คันยาคุเลือปั๊บปั๊บ
อ้าว ลูกพี่ เอาปลด ปลด ลูกพี่ ปลดไป ปลดไป
ตู้ใหญ่อะ
ปลด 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 ปลดผู้เดียวหั่นล่ะ ให้บอกได้ผู้เดียวเนาะ หมู่บ่ได้นำเด้
เอาตีนกอมอง
พุ้นน่ะ
ยาจุ๋ย
เฮ้ย หม้อเก่ามาขายเฮานะ
พี่ สอนอยู่ลุ่มไปจนบ่ได้เอามอง บ่ได้สนน้ำปูน้ำกองเลย บัดนี้ลุยเลย สะซุ่นบ่ลูกพี่
มันแนวบ่จักเว้ย บ่เครื่องพุ้น
บ่จัก
จะเป็นเครื่องว่าสูนหรือบ่สูนยาม
เฮ้ย คือ
ใส่เครื่องโลดเด้
สูนมันถือหลายๆ ข่อยตึกตักตึกตักตึกตัก
บ่สูนเฮา
แบบว่าเฮาของเครื่องโลดนะ
ของอยู่ บ่ได้มานั่งอยู่หัวมันบ่
โอ้ย นั่งอยู่หัวพี่ บ่ได้เอามาเด้
บ่ได้เอามาติ
บ่ พายอย่างเดียว ถิ่มให้ผู้โลด
โอ้ ไปสูนนั่นเนาะ ถ้าอยู่ผู้เดียวหั่น
เออ ผู้เดียวผู้สองก็แล้วแต่ ก็คือเก่า มันตกใจตัว คันมันบ่สูนแล้วมันบ่อยากดึงอยู่เด้ มันอยากหาลายตกแก่งโลด
เอาเว้นเบิดแล้ว เพิ่นมานกว่าหมู่พ่อใหญ่แหละ เอาครับผม ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีก พี่น้องเฮาผู้ใดมันมาน พ่อคำเพชรก็สิถ่ายลงคลิปให้พี่น้องรับชมคือเก่าครับ ปลาผม ครับผม ช่วงเทศกาลปลาโขงขึ้นคือเก่า เอา
ไปผมมาสวยผม
พ่อใหญ่สวยแล่นเข้ามาแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งลาวสิมานบ่ พ่อใหญ่สวยนี่บ่ได้พอโตลองแรกพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ฮะ
โอนให้พ่อใหญ่เถิกแล้ว
โอนให้แล้วติ เออ บ่สวยบ่มานเลยคิว 3 ไปไปไปพี่น้อง โอ้ยโธ่ ไปเบิ่งพ่อใหญ่สวย เข้ามาแล้ว พุ้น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  ตอดตอดตอด เข้ามาแล้ว พี่น้องเอ้ย พุ้น ผู้เพิ่นเคยมาน โอ้ มองคือสวดแท้เว้ย บ่มานดอกแนวนี้ มองกองจุนพูนอยู่ แล้วแล้วเว้ย เบิ่งละ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว พ่อใหญ่แหล่เอาเบิดอีหลีนั่นแหละ เบิ่งละ เออ ได้หลาย ได้หลาย จนบ่เห็นมองได้อยู่ดอก 30 อุ้ย พ่อใหญ่สวยก็ได้หลายเติบอยู่ดอก พี่น้องเอ้ย พุ้น หลายเติบอยู่ ลาวก็ได้ บ่เคิ่งพ่อใหญ่แหล่ดอก ไผหย่อนเลิก หย่อนหลายปานใด โอ้ หย่อนวาเดียวก็ยังบ่เห็นถืกเนาะ ลองข่อยก็ได้เนาะพี่น้อง พ่อใหญ่สวยก็หมานอยู่ แปดเก้าโตพี่น้องเอ้ย เอา มันๆ คู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ไผก็อยากได้คือกันแหละ ลองใดก็ได้ ไผลองไผไหลก็อยากได้ปลาคือกัน แต่มันสิถืก มันขึ้นมาใส่บ่ โอ้ย ปลาหูแต้มก็มีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นได้ปลาเบ็ดเด้อตัวนี่ ถือมองกลางแล้ว ปลาหูแต้มพี่น้อง พุ้นหลากหลากในกระสัง โอ้โห พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ปลาหูแต้ม ปลาหูแต้ม พุ้นน่ะ ครับ ครับ นายฮ้อยมาแล้วพี่น้อง นายฮ้อยมาแล้ว นายฮ้อยซื้อปลา นายฮ้อย นายฮ้อย นายพันมาแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาหาซื้อปลา เพิ่นหากบ่ เพิ่นซื้อแต่ปลาหนัง ปลาเก็ด ปลาตัวใหญ่ๆ หั้นนะพี่น้อง นี่มาเอาปลาพ่อใหญ่สวย ปลาหูแต้ม ปลาหูแต้ม ถ้ามีออเดอร์เพิ่นว่า เพิ่นซื้อ นี่ปลาหูแต้มนี่ก็กินแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ปลาหนัง กินอร่อยโลดนะพี่น้อง กินปลาหูแต้มอร่อยนะ พุ้นนะ อร่อยเบิดนะ บ่แซ่บแต่ปลายางหั่นล่ะ ในใจข่อยได้ จะเป็นจะใด นายฮ้อยก็มาทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย พร้อมใจกันหาปูหาปลาอีหลีนี่ หาซื้อได้ ผัวนั่นก็หาปลากันใส่มอง ได้ปลาเคิงมีแต่แม่ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย จักโลละหั่น
โล 2 ขีด
1 กิโล 2 ขีด โอ้ ขนาดเลย ขนาดเลย พ่อใหญ่สวยเอาล่ะ บายเงินปลาหูแต้มล่ะ
บายไปอย่างนั้นแหล้ว
บายไปเรื่อยๆ เนาะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอาทุกแบบ นำหาปลาพี่น้อง บ่จักมองกลาง บ่จักใส่เบ็ดใส่ อันนี้ละ เฮานี่ละ มองนี่ละ แต่ได้ถือคือเอาโลด ได้มาเท่าใดคือจั่งขาย ขายเกลี้ยง เกลี้ยง ผู้กินนี่ ซอนำมนุษย์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กินเอาแท้ๆ กินเอาแท้ๆ ไป เฮา กลับทัพพี่น้อง กลับทัพ บาดนี้ กลับฐาน กลับฐาน <laughs> บ่ได้ไปบ่ หาถ่ายเอาผู้หมานนี่ล่ะ อู้ พ่อใหญ่ตัวหมานขนาดเลย เต้นโด่งเด้งโด่งเด้งเลยพี่น้อง พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ โอ้ย ปลามาคือเก่าหั่นล่ะ พี่น้อง พ่อใหญ่ตัวแต่เช้า ลองแรกเพิ่น โอ้ย ลองแรกพ่อใหญ่ตัวนี่เอาไปเลย 5 กิโล เกือบ 10 พุ้นละนี่
ใช่แล้วพ่อใหญ่
5 โลบ่อยู่แล้วลูกพี่ข่อยนี่ พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ตัวหมานคัก
ว่า เฮ้ย แห้ง
โอ้ ตัวนั้นปลามองกลาง ปลามองกลางไว้พี่น้อง ปลามองกลางเพิ่นว่า หลายภาษาแน่เด้อพี่น้อง คนทางบ้านพ่อคำเพชร
มันอยู่ใกล้ต่างประเทศ
ปลามองกลางอยู่ใกล้ต่างประเทศเพิ่นว่า
ปลามองกลาง
อันนี้ตัวหมานเติบได้บ่นี่ 4-5 โลพุ้นล่ะเพิ่นลองนี่
เจ้าบ่จักถ่ายออกคลิปแน่บ่
หมานแล้วไอ้ตัว
โอ้ยเนาะ เห็นว่าก็มาถ่ายให้ข่อยแด่
พี่น้องเอ้ย
เพราะข่อยมีแฮง